สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ของเขาเพียงคนเดียว ชด แหวนไม่มีก็สั่งรอไปเลยค่ะติดตามกบตั้งแต่วันแรกที่ไลฟ์เลยจนวันนี้กบจะได้แต่งงานแล้วยังไม่ขอบคุณค่ะ แล้วตอนแรกเขาจะซื้ออันหนึ่งที่มีเพชรเพราะจริงๆอ่ะฉันก็ชอบอันเพชรใช่ปะแล้วพอฉันรู้ราคาฉันก็เอามือฉันก็หน้าแบบเนี้ย อันมีเพชร 500,000 กว่าแก
อ๋อรู้แล้ว
ฉันไม่ไหวฉันรู้สึกว่า มันไม่ได้มีเรื่องในโอกาสอะไรนึกออกปะก็เลยรู้สึกว่าหรอวะ จ้าสาวคุณเพนกวินเอ๊ะเพนกวินนกเพนกวินเพนกวินนกคืออะไรอะทำไมแม่ต้องตั้งชื่ออย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรที่ต้องซื้อให้นึกออกไหมก็เลยอย่าเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนละกันอะไรเพราะว่าโปรบัตรเครดิตอ่ะมันดีช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วย สวัสดีค่ะมันดีช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าวันไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งแล้วนางก็มานั่งแล้วนางก็บอกว่าชอบไหมนี่ก็บอกว่าชอบแต่ว่าพี่พีทมันตั้ง500,000พี่พีทเอาเงินกับเอาไปทำบ้านเถอะ
ดีเลย
สักพักนางก็ลุกหายไปสักพักพนักงานก็ยกมาพร้อมกำไล แต่ ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์
อ๋อแต่ที่ให้
อยู่ดีนึกออกไหม เขาเลยบอกว่าเอายังไงหรือแบบนี่บอกว่าหรือว่างั้นเอาวันที่ไม่มีเพชรไหมมัน 300,000 มันก็ถูกกว่า
เวลามันพอ มันยังเติมแล้ว
200,000นึกออกไหมประมาณ 200,000 ก็บอกว่าเอามาอันไม่มีเพชรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานไม่ เมื่อวานเพิ่งเติมแต่ยังไม่มีไฟเลย
เพราะว่าแบบจะเปลี่ยนอีกพนักงานก็คงจะแบบ
จะหนีบผมใช่ไหม
ม้วนเนาะ
อืม
แล้วก็แบต ตอน
ดีกว่าอะไรเงี้ย
แรกแบตอะกด
เก็บห้อง
เร็วขึ้นขากลับแบบไม่ขึ้น
แค่นั้นแหละ หนูเก็บห้องก่อน รีบก่อนดีกว่าจะได้เสร็จหนู
หนีบก่อนจ้ะ
ต้องขับเร็วหน่อยขับเร็วหน่อยขึ้นมากลับไม่เต็ม
จะได้เสร็จ
เรารู้แล้วว่ามันยังรับแบตใช่ไหม
นั่นแหละหนูก็เลย
จะกลับมาชาร์จเนี่ยชาร์จเต็มแล้วไม่รู้ยังไงต่อ
ไม่เอาดีกว่า
มันต้องวิ่งมันต้องขับรอบนึง
ไม่อยากให้เขาเปลืองไม่ต้องเปลืองตังค์อันเนี้ยในส่วนเนี้ยนึกออกไหม คือที่ฉันใช้อยู่อ่ะมันก็ใส่ได้นึกออกไหม
เร็ว บ๊ายบายก่อน
แล้วฉันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันซื้อแหวนให้
เร็วอยู่เงียบจะเป็นอย่างนี้ใครจะคุยเกมให้วะ
แล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่าแหวนอ่ะที่ซื้ออ่ะ
เป็นยังไง
รู้ไหมว่าเท่าไหร่แต่ยังไม่ได้ให้ตังค์เขานะ
พี่บอกให้วันนี้บ๊ายบายก่อน ไม่หันหน้ามาแบบเนี้ย
93,000
กินข้าวระวัง
วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องขึ้นไลน์นิดนึง
ล้างระวังไม่ได้เหรอ
ทุกคนช่วยซื้อแหวนให้ผู้ชายกับฉันหน่อย
อืม
แหวน 93,000 เหลือจะเชื่อ
เป็นไม่บอก ไม่ได้เหรอตั้งแต่เมื่อวานที่ไม่ให้พูดภาษาอังกฤษแล้ว เป็นไร โมเดล เป็นไร
น้ำตาไหลพราก
ไม่รู้
วัน
ครับ
เดียวเป็นอะไรของเดียว
หนูต้องกรีดเลือดเลยนะเนี่ยแม่
เวลาต้องของคนอื่นให้เวลาเขาบอกให้ทำอะไรแม่งไม่ทำเป็นอย่างนี้กันนะ
แหม หนูแบบ เดือนนี้มันเดือนเกิดของหลายคนนึกออกพ่อ
ขอทั้งวันทั้งคืน
แม่ พี่พีทอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะอ่ะ
ใช้เงินเยอะ
มันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ